jk พามาชมกับ ฮอนด้าซิตี ปี ศูนย์สอง นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีไม่เคยแก๊ส น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เกียร์เข้าครบปกตินะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ศูนย์ตรงนะคะ ระบบเบรกดีค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่านไปใช้งานกันคุ้มๆค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กหล่อๆค่ะ ขอบ สิบห้า นะคะ ยางดอกหนาทั้ง สี่ เส้น ใช้งานกันได้ยาวๆ ได้แบบสบายๆค่ะ สวยใสพร้อมใช้นะคะ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง ไปกันแดดกันฝนนะคะ รับลมชมวิวไปกันได้สบายๆค่ะ จะไปเที่ยวออกทริปขนของก็ได้นะคะ ฮอนด้าซิตี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ภายในค่ะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ โฉมสุดท้ายแล้วนะคะ มีเท้าแขนด้วย ไม่เคยชนหนักค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ สภาพแบบเดิมๆทั้งคันด้วยค่ะทุกท่าน แอร์เย็น ภาษีพรบสิงหา หกหก เลยนะคะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะพร้อมใช้ค่ะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เพียงแค่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะทุกท่านไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะคะ สามารถขับขี่กันได้สบายๆ สนใจคันนี้ดูรถได้ที่ตลาดท่าช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะ สนใจสายตรงเข้าไปนัดดูรถได้เลยค่ะ ไปทดลองขับด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ